รัชกาลที่ เจ็ด ทรงมีพระราชดำริที่จะจัดงานฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่หนึ่ง ที่เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และโปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรีมายังฝั่งพระนคร แล้วพระราชทานนามเมืองหลวงใหม่ว่ากรุงเทพมหานคร รัชกาลที่ เจ็ด ทรงมีพระราชดำรัสในพระราชพิธีบวงสรวงบูรพกษัตราธิราชเจ้า ดังนี้ค่ะ
กับคำอำนวยพร แก่พระราชวงศ์จักรี และตัวเรา ซึ่งเจ้าพระยายมราชกล่าวแทนท่านทั้งปวง เราได้ฟัง ด้วยความยินดี และขอขอบใจเป็นอันมาก การมงคลมหาศาลยกย่องสรรเสริญ คุณความดี แห่งท่านผู้เป็นบรรพบุรุษ ต้นวงตระกูลของท่านทั้งปวง แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์